ครับ สวัสดีครับ บ้านไร่พารวยนะครับ อ่า วันนี้นะครับผมมาใส่ปุ๋ยต้นทุเรียนนะครับ หลังจากที่ประสบปัญหา อ่า เรื่องของภัยแล้งนะครับ แล้วก็อากาศร้อนในช่วงที่ผ่านมานะครับ ที่อุณหภูมิ สี่สิบถึงสี่สิบสอง สี่สิบสาม องศานะครับผม ก็มันก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ คือนะครับใบมันก็เริ่มมี sunburn นะครับ อันนี้ไม่ใช่ว่าผมใส่ปุ๋ยเยอะไปนะครับ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ แล้วตอนนี้ก็เหมือนประมาณว่าอากาศฝนตกนะครับ ฝนตกทุกวันเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่วันที่สิบกว่าๆนะครับ จนถึงตอนนี้วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับผม ก็ผมก็ใส่เป็นหกสามสามนะครับ แล้วก็บางบางท่านนะครับ อาจจะใส่เป็นสูตรเสมอนะครับ แต่ผมยังไม่กล้าใช้เคมีนะครับผมก็ค่อยๆปรับตัวนะครับ ให้เขาปรับตัวไปก่อนนะครับ ก็ต้นนี้ผมใส่อยู่ประมาณสองกำมือนะครับผม ปุ๋ยอินทรีย์ตัวนี้นะครับ ที่ผมใช้นะครับ อ่านี่ครับหกสามสามนะครับ มันก็จะมีหลายยี่ห้อนะครับ หลายยี่ห้อหลายแบบนะครับ ของผมตัวนี้มันจะคล้ายๆอาหารหมูนะครับ ก็ ตอนนี้ผมก็ได้ทำความสะอาดคือ อ่า ตัดหญ้าตามโคนออกนะครับ เพราะว่าฝนตกแล้วมันขึ้นไวมากนะครับหญ้านะครับ ก็เลยเดี๋ยวเอาออกแล้ว แล้วก็จะใส่ปุ๋ยนะครับ ผมก็จะอยู่วันสองสามกำมือนะครับต้นนี้นะครับ ก็ใส่ทุกสิบห้าวันนะครับ ตามที่เคยใช้นะครับ ทุกสิบห้าวันนะครับ ก็เดี๋ยวผ่านไปสักมิถุนาผมถึงจะใช้เป็นยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ ผมจะใช้เป็น อ่า ส่วนของเคมีนะครับผม สลับกับอินทรีย์นะครับ สลับกับอินทรีย์หกสามสามนะครับ ก็ใส่เลยนะครับเนี่ยครับ อันนี้เพิ่งฝนตกไปนะครับ เมื่อคืนนะครับ ใส่รอบๆทรงพุ่มไปนะครับ ใต้ทรงพุ่มไปเลยนะครับ นะครับสามกำมือนะครับ ก็ถ้าเป็นบางท่านใช้เป็นอินทรีย์เคมี เอ้ยใช้เป็นเคมียี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดก็สักหนึ่งกำมือก็ได้นะครับผมหนึ่งกำมือนะครับแต่นี้ผมใช้เป็นอินทรีย์หกสามสามนะครับ อินทรีย์เคมีหกสามสามผมก็จะใส่อยู่ประมาณนี้สามกำมือนะครับสามกำมือประมาณนี้นะครับนะครับ ก็ให้เขาได้ปรับตัวก่อนนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้โดนภัยแล้งนะครับ คือมันก็เกือบไม่รอดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าน้ำในคลองในไร่ผมหมดเหมือนกัน ผมก็ได้ใช้ถังพันลิตรนะครับ อ่าถังพันลิตรแล้วก็ อ่ายังไงนะ ขนน้ำเข้ามาลดนะครับ ตอนนี้ก็เนี่ยครับ ตอนนี้ใบก็เริ่ม มันก็ใบก็สมบูรณ์ขึ้นมานิดนึงนะครับ เนี่ยอย่างใบอย่างนี้ ก็เริ่มสมบูรณ์ขึ้นมา ก่อนหน้านี้ใบเหลืองมากนะครับ นี่เขาได้ผลได้อะไรนะครับ ก็เลยดีขึ้นนะครับ โอเคครับ ก็สั้นๆนะครับ ก็ คลิปนี้ก็มาฟื้นฟูแล้วก็กระตุ้นยอดทุเรียนนะครับ ให้เขาแตกยอดแตกใบใหม่ นะครับ โดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีหกสามสามนะครับ ก็ถ้าข้อมูลผิดพลาดหรืออะไรยังไงนะครับ ก็ คอมเมนต์บอกให้บอกวิธีการให้ด้วยนะครับ ผมเพราะว่าผมก็เพิ่งเคยปลูกทุเรียนได้สองปีนะครับ ต้นที่เห็นนี่ก็คือสองปีนะครับ นี่ครับ ผมปลูกจากต้นแค่นี้นะครับ ต้นประมาณสามสิบเซนนะครับ อันนี้ก็สูงเท่าตัวผมแล้ว ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ